สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
หลานเซียนหยูจมอยู่กับกระบวนการต่อสู้กับตัวเอง เขายังคงบีบอัดพายุธาตุต่อไป และเขาต้องประหลาดใจที่พบว่าพายุธาตุจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดในระหว่างกระบวนการถูกบีบอัด เช่นเดียวกับการบีบยาสีฟัน เนื่องจากปริมาตรมีขนาดเล็กลง ภัยพิบัติสายฟ้านั้นจะถูกบีบอัดมากขึ้น แต่ยิ่งมีภัยพิบัติสายฟ้ามากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งรับมือกับมันได้ยากขึ้นเท่านั้น มีเพียงการรักษาพลังของสายเลือดไว้ข้างในเท่านั้น จึงแทบจะต้านทานพลังแห่งสายฟ้าได้ ข้าไม่รู้ว่ามันใช้เวลานานเท่าไหร่ แต่ในที่สุดพายุแห่งธาตุก็ดับลง ภายใต้แรงกดดันอย่างต่อเนื่องของเขา และถูกแทนที่ด้วยลูกบอลเล็กๆที่ประกอบด้วยสายฟ้าสีสีอันแวววาว ซึ่งผันผวนอย่างไม่มั่นคง ภายใต้พลังแห่งสายเลือดของเขา หลานเซียนหยูไม่ต้องสงสัยเลยว่า ถ้าลูกบอลสายฟ้านี้ระเบิดภายในร่างกายของเขา เขาจะถูกระเบิดเป็นชิ้นๆ ความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาไม่สามารถหยุดพลังระเบิดของสายฟ้านี้ได้ เตรียมพร้อม แปลงร่างเป็นเทพเจ้ามังกรในภายหลัง ใช้การแปลงร่างเทพเจ้ามังกรเพื่อเสริมสายเลือดของเจ้าเอง ใช้พลังแห่งสายเลือดของเจ้าเพื่อนำทางสายฟ้าเหล่านี้ ออกจากร่างกายของเจ้าและออกจากแขนขวาของเจ้า เสียงของถังโอรินดังขึ้นในใจของหลานเซียนโหยหลานเซียนโหยสูดหายใจเข้าลึกๆใช่แล้ว ข้าลืมไปได้อย่างไรว่ามีทักษะการแปลงร่างเทพเจ้ามังกร หากเขาเคยอยู่ในฐานะการแปลงร่างเทพเจ้ามังกรมาก่อนเขาอาจจะสามารถปราบปรามพายุธาตุเหล่านั้นได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ ถ้าข้าทำให้พายุธาตุเล็กลงก่อนหน้านี้ คงไม่มีสายฟ้ามากนัก และอากาศก็จะปลอดภัยมากกว่านี้มาก เมื่อสรุปประสบการณ์ในใจเขาก็เริ่มปรับตัวตามสิ่งที่ถังอุรินพูด แสงของแกนมังกรบานสะพรั่งและรัศมีหลากสีก็กระจายไปทั่วร่างกายทันที นี่คือทักษะการแปลงร่างเทพเจ้ามังกร ทันใดนั้นชั้นแสงเจ็ดสีก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวร่างกายของหลานเซียนโหย เกศสีสันสดใสปกคลุมทั่วทั้งร่างกายของเขาและตัวเขาเองก็รู้สึกเบาพลังที่เพิ่มขึ้นของสายเลือดดูเหมือนจะทำให้ง่ายต่อการจัดการกับพลังแห่งสายฟ้า สิ่งนี้เหมือนกับระเบิดเวลาหลังจากเสร็จสิ้นการแปลงร่างเทพเจ้ามังกรแล้วหลานเซียนโหยแทบรอไม่ไหวที่จะควบคุมพลังแห่งสายเลือดและนำลูกบอลสายฟ้าไปที่แขนขวาของเขา ไม่ว่าสายฟ้าจะผ่านไปที่ไหนแม้ว่าจะได้รับการปกป้องด้วยพลังแห่งสายเลือดแต่ก็ยังทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจะระเบิดทันใดนั้นราวกับว่าความเร็วในการขนส่งเร็วขึ้นหลานเซียนโหยก็แข็งตัวทันทีและสายฟ้าสีสีก็ผันผวนอย่างรุนแรงในร่างกายของเขา ไม่มันกำลังจะระเบิด ในขณะนั้นหลานเซียนโหยควบคุมความแข็งแกร่งทั้งหมดของเขาอย่างสิ้นหวังเพื่อระงับการระเบิดของสายฟ้าสีสีแต่มันก็สายเกินไป เมื่อสายฟ้าสีสีกลายเป็นความคลั่ง ดูเหมือนว่าจะไม่มีแรงใดสามารถหยุดยั้งการระเบิดได้ จิตใจของหลานเซียนอยู่ว่างเปล่าไปชั่วขณะเป็นไปได้ไหมว่าเขากำลังจะตายในขณะนี้ทุกอย่างช้าลงทันทีและเวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่งในขณะนี้จากนั้นหลานเซียนโหยก็ประหลาดใจที่พบว่าสายฟ้าสีสีที่กำลังจะระเบิดก็เงียบลงและทุกอย่างดูเหมือนจะตรงกันข้าม สายฟ้าสีสีกลับสู่ตำแหน่งเดิมและแม้แต่สภาพร่างกายของเขาก็กลับมาเหมือนเดิมเมื่อเขากำลังจะทำการแปลงร่างเทพเจ้ามังกรทุกอย่างก็สงบลง เจ้าต้องใจเย็นเมื่อนำทางพลังอันทรงพลังนี้โดยเฉพาะก่อนที่ร่างกายจะปรับตัวยิ่งกว่านั้นเจ้ายังไม่คุ้นเคยกับลักษณะของมันเจ้าจะต้องไม่ประมาทไม่ว่าเมื่อไหร่นอกจากนี้เมื่อเจ้ารู้ว่ามันกำลังจะระเบิดเจ้ามีเขตแดนแห่งการหยุดเวลาทำไมเจ้าไม่ใช้มันล่ะ เสียงที่ค่อนข้างเข้มงวดของถังโอเหรนดังขึ้นในใจของหลานเซียนโหย หลานเซียนโหยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งในขณะที่เขาผ่อนคลายเล็กน้อยเขาก็อดไม่ได้ที่จะตกใจ สำหรับเขตแดนการหยุดเวลาเขามั่นใจอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ถังโอเหรนใช้ตอนนี้เป็นเขตแดนเวลาด้วยมันต่างจากเขตแดนจิตวิญญาณของเขาเองดูเหมือนว่าเขาจะสามารถย้อนเวลากลับไปได้ทุกสิ่งจะกลับคืนสู่สถานะเดิมมันช่างเป็นจิตสำนึกทางพระเจ้าที่ทรงพลังจริงๆ เขาเดาถูกว่าสิ่งที่ถังเหรียญใช้คือเขตแดนการย้อนเวลาซึ่งเป็นเขตแดนแห่งจิตวิญญาณที่มีเฉพาะเขาเท่านั้น ในแง่หนึ่งเขตแดนจิตวิญญาณของหลานเซนโยได้รับการสืบทอดมาจากเขาโดยมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยยากที่จะบอกว่าอันไหนแข็งแกร่งกว่าการหยุดเวลาหรือย้อนเวลาต่างก็มีจุดแข็งของตัวเองตอนนี้หลานเซนโยไม่สามารถพูดได้แต่เขาเข้าใจคำสั่งของถังโอเหรนอย่างถ่องแท้ตั้งสติให้มั่นคงและเริ่มลองอีกครั้งคราวนี้เขาควบคุมพลังของสายเลือดของเขาปกคลุมสายฟ้าสีสีและไหลผ่านร่างกายของเขาอย่างช้าๆอย่างต่อเนื่อง เมื่อเขารู้สึกว่าสายฟ้าสีสีไม่เสถียร เขาก็ใช้เขตแดนหยุดเวลาเพื่อหยุดเวลาและหยุดทุกสิ่งในตัวเขา เขาประหลาดใจที่พบว่า แม้ว่าสายฟ้าสีสีจะทรงพลัง แต่ดูเหมือนว่าจะไวต่อการควบคุมเวลาเป็นพิเศษ เมื่อเขาใช้การหยุดเวลาเพื่อปรับมันในไม่ช้า มันก็จะสงบลงในสถานะแช่แข็ง และความกระสับกระส่ายจะหายไป กระบวนการเคลื่อนสายฟ้าสีสีนั้น เจ็บปวดมากอย่างไม่ต้องสงสัย และมันสั่นเทาและเดินบนน้ำแข็งบางๆ ในที่สุดสายฟ้าสีสีก็มาถึงมือขวาของเขา หลานเซียนโหยค่อยๆยกมือขวาขึ้น และถึงแม้จะยกมือขึ้น สายฟ้าสีสีก็ยังผันผวนอย่างรุนแรง เขารีบใช้เขตแดนหยุดเวลาเพื่อสร้างความแข็งแกร่งเพื่อควบคุมมัน แต่คราวนี้มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นอีกครั้ง กับพลังจิตของเขา พลังจิตของเขาหมดลง เขตแดนการย้อนเวลาปรากฏขึ้นอีกครั้ง เพื่อหวนคืนสู่สภาพเดิม เมื่อเขากลายร่างเป็นเทพเจ้ามังกรเป็นครั้งแรก หัวใจของหลานเซียนหยูกระตุกเล็กน้อย และเขาก็กลับมาอยู่ในสภาพที่ดีที่สุด แต่ความเจ็บปวดที่เขาเพิ่งประสบนั้นไร้ผล และเขาต้องเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เจ้าเป็นนักสู้จริงๆในการฝึกฝนและการกระทำของเจ้า แต่มันยังไม่มั่นคงพอ ลองอีกครั้ง เสียงของถังโอเหรนดังขึ้นอีกครั้ง หลานเซียนหยูเข้าใจแล้วในเวลานี้ว่าเหตุผลที่ถังโอเหรนยอมให้เขาฝึกฝน ในลักษณะนี้ไม่เพียงแต่พัฒนาความแข็งแกร่งของเขาเท่านั้น แต่ยังเพื่อฝึกฝนบุคลิกของเขาอีกด้วย ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเขาก็เริ่มกลับมาควบคุมอีกครั้ง จากประสบการณ์ที่ผ่านมาครั้งนี้ก็จะราบรื่นขึ้นเล็กน้อย ยิ่งไปกว่านั้นหลานเซียนโหยยังคำนึงถึงสิ่งที่ถังโอเหรนพูดเกี่ยวกับความมั่นคง ควบคุมอย่างระมัดระวัง เพราะหากมีประสบการณ์มากขึ้น ความถี่ของความกระสับกระส่ายของสายฟ้าสีสีจะลดลง ใช้เวลาน้อยลงในการแช่แข็ง และใช้พลังทางจิตวิญญาณน้อยลง ในที่สุดสายฟ้าก็ควบแน่นบนฝ่ามือของเขาและเขาก็ยกมือขึ้นอย่างช้าๆ ในขณะนี้บนฝ่ามือขวาของหลานเซียนโหยสายฟ้าสีสีค่อยๆควบแน่น และเป็นรูปเป็นร่าง มาได้เลย เสียงของถังโอเหรนดังขึ้น หลานเซียนโหยลืมตาและพบว่าเขาอยู่ข้างหน้าไม่ไกล สายฟ้าพุ่งออกมาเมื่อหลานเซียนโหยปล่อยสายฟ้าสีสีนี้ร่างกายของเขารู้สึกเป็นอัมพาตรู้สึกตัวเบาจึงตกลงกับพื้น สายฟ้าระเบิดแสงแพรวๆและมาถึงด้านหน้าถังโอเหรนแทบจะในทันที ถังโอเหรนยกมือขึ้นเพื่อวาดวงกลมแต่คราวนี้ วงกลมที่เขาวาดดูเหมือนจะไม่ทำงาน สายฟ้าไม่ได้หายไป แต่ระเบิดเป็นวงกลม เสียงคำรามที่รุนแรงและการระเบิดที่รุนแรง ได้กลืนกินร่างของถังโอเหรนหลานเซียนโหยตกตะลึงด้วยความประหลาดใจสิ่งนี้ แต่วินาทีต่อมาเขารู้สึกโล่งใจ ถังหลินยังคงยืนอยู่ตรงนั้น และสายฟ้าสีสีก็กลายเป็นสายฟ้าและค่อยๆกระจายไป จากเขา เห็นได้ชัดว่าไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆกับเขา ถังหลินพยักหน้าพูดขึ้นว่า ใช่ มันมีผลกระทบจากภัยพิบัติของสายฟ้า แม้แต่แม่ของเจ้าก็ไม่สามารถใช้ความสามารถดังกล่าวได้ และข้าก็ไม่สามารถใช้ได้เช่นกัน นี่เป็นพลังที่เป็นเฉพาะของเจ้า ควบคุมมันให้ดี มันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเจ้าในอนาคต หนึ่งในวิธีที่ทรงพลังที่สุดเมื่อรวมกับทักษะการต่อสู้ มันจะทรงพลังมาก เจ้าสามารถตั้งชื่อให้กับมันได้ หลานเซนโยกลับพุ่งออกมาว่า สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้าง ในขณะที่สายฟ้าระเบิดเขารู้สึกว่าทุกสิ่งดูเหมือนจะถูกทำลายภายใต้พลังระเบิดอันน่าสะพรึงกลัว ไม่ว่าจะเป็นพลังงานวัตถุ หรือแม้แต่พลังจิตและจิตสำนึกล้วนได้รับผลกระทบทั้งสิ้น มากเสียจนพื้นที่จิตสำนึกที่เกิดจากถังเหรินดูเหมือนจะแสดงสัญญาณของการกระจายตัว เพียงแต่ว่าจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของถังเหรินนั้นแข็งแกร่งเกินไปและสายฟ้าของเขาไม่เพียงพอที่จะทำลายสถานที่แห่งนี้ เอาละเรียกมันว่าชื่อนี้ก็ได้ ชื่อนี้เป็นเพียงชื่อ เจ้าสามารถนั่งสมาธิและฟื้นตัวได้ตอนนี้ แล้วเจ้าก็กลับมาใหม่ได้ในอีกครั้ง ครั้งต่อไป อายุธาตุของเจ้าจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มุมปากของหลานเซียนหยูกระโตกเขาไม่เคยกลัวความยากลำบาก แต่ในขณะนี้ เขารู้สึกเช่นนี้เล็กน้อย กระบวนการทั้งหมดนั้นเจ็บปวดเกินไปจริงๆ และหากเกิดข้อผิดพลาดประการหนึ่ง มันจะนำไปสู่การล่มสลายของมันเอง แม้ว่าเขาจะมีสายเลือดของทั้งราชามังกรทอง และราชามังกรเงินก็ตาม แต่ถ้าไม่มีเขตแดนการย้อนเวลาของลุงเลอร์ มันคงเป็นไปไม่ได้ที่จะลอง เว้นแต่การฝึกฝนของเขาจะแข็งแกร่งขึ้นได้ ถังโอเรนไม่ได้สอนหลานเซียนโยในเรื่องอื่นใด เขาแค่ไปกับเขาเพื่อฝึกฝนสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้าง กระบวนการทั้งหมดนั้นเจ็บปวดอย่างยิ่งอย่างไม่ต้องสงสัย ฝึกฝนครั้งแล้วครั้งเล่า ทุกครั้งที่ปริมาณสายฟ้าเพิ่มขึ้น เกือบทุกครั้งที่หลานเซียนหยูเผชิญกับความเสี่ยงที่จะถูกฆ่า และได้รับการช่วยเหลือครั้งแล้วครั้งเล่า ด้วยเขตแดนการย้อนเวลา กระบวนการฝึกฝนแบบนี้อาจกล่าวได้ว่า เป็นความทรมานที่ทำให้เขาอยากมีชีวิตอยู่และตาย ถ้าไม่ใช่เพราะถังโอเหรนยืนอยู่ตรงหน้าเขาเขาคงอยากจะยอมแพ้ เขาอยากจะถามพ่อของเขาว่าทำไมไม่ฝึกฝนสิ่งนี้หลังจากที่ระดับพลังวิญญาณของเขาไปถึงอีกระดับหนึ่ง และการควบคุมของเขามีความแข็งแกร่งขึ้น ท้ายที่สุดแล้วหลานเซียนหยูไม่เคยถามว่าทำไมเขาถึงต้องฝึกฝน สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้าง ด้วยความเจ็บปวดเช่นนี้เขาไม่เต็มใจที่จะแสดงความอ่อนแอ ต่อหน้าพ่อของเขานับประสาอะไรกับการที่จะให้พ่อของเขาดูแคลนเขา เขากัดฟันและยืนกรานหลุดออกจากการล้อมครั้งแล้วครั้งเล่าเมื่อเขาใกล้จะพังทลายและปล่อยสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างครั้งแล้วครั้งเล่าหลานเซียนหยูค่อยๆรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง เขารู้สึกประหลาดใจที่พบว่าในกระบวนการใช้สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างครั้งแล้วครั้งเล่าเขาได้ปรับตัวเข้ากับความแข็งแกร่งที่เพิ่มขึ้นของเขาที่สำคัญกว่านั้นเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาเปลี่ยนไป เมื่อเขาทะลุผ่านครั้งแรกแม้ว่าเขาจะรู้สึกมีพลังและรู้สึกเหมือนได้เกิดใหม่แต่ในเวลานั้นดูเหมือนเขาจะลอยอยู่ในอากาศ ความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นทันทีแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงจะใหญ่โตแต่เขาก็มีความรู้สึกว่างเปล่าในกระบวนการฝึกฝนสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างอย่างต่อเนื่องความรู้สึกไร้สาระก็ค่อยๆหายไป และเขาก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกับตอนที่เขาสะสมมามากแล้วจึงก้าวหน้าทุกครั้งที่เขาฝึกฝนสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างการสะสมของเขาเพิ่มขึ้นและทั้งตัวของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่ในภายหลังเขาจะไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวดอีกต่อไป เขาได้เริ่มที่จะเพิ่มจำนวนสายฟ้าทั้งหมดของพายุธาตุบางคนมองหาความตื่นเต้นภายใต้ความกดดันสิ่งที่ดีไปกว่านั้นคือแม้ว่าสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างจะน่ากลัวจริงๆแต่ทุกครั้งที่มันถูกปล่อยออกมาหลานเซียนหยูจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในร่างกายของเขาในครั้งต่อไป และจะแข็งแกร่งขึ้นด้วยการหลอมรวมพลังสายเลือดและพลังวิญญาณ ยิ่งไปกว่านั้นแม้กระทั่งสายเลือดของราชามังกรทองและสายเลือดของราชามังกรเงินหลังจากฝึกฝนมานับครั้งไม่ถ้วนถังเหรินก็ยืนหยัดต่อสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างของหลานเซียนหยูอีกครั้งและพยักหน้าให้กับหลานเซียนหยู เจ้าสามารถหยุดได้แล้วหลานเซียนหยูวางมือบนเข่าหอบอย่างหนักและมองดูพ่อของเขาด้วยความสงสัย โดยพื้นฐานแล้วเจ้าเชี่ยวชาญสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างแล้วหากเจ้าใช้มาในอนาคตเจ้าต้องควบคุมจำนวนสายฟ้าทั้งหมดภายในและพยายามควบคุมมันให้ได้อย่างสมบูรณ์ ถังเหรินพูดด้วยรอยยิ้ม เขามาหาหลานเซียนโหยและฉีดพลังวิญญาณอันอ่อนโยนเข้าไปในร่างกายของเขาทันใดนั้นหลานเซียนโหยก็มีพลังขึ้นมาและพูดว่าท่านอยากจะฝึกฝนข้าต่อไปไหม หลานเซียนโหยถามถังเหรินพูดว่าแค่นี้พอแล้วเวลาของเจ้าหมดลงแล้วเจ้าควรจะกลับไป เจ้าทำได้ดีกว่าที่ข้าจินตนาการไว้ ข้าคิดว่าเจ้าจะทนไม่ไหวเสียอีกแต่เจ้าก็ไม่บ่นเลยดีมาก หลานเซียนโหยฝืนยิ้มหัวเราะกระบวนการก่อนหน้านี้เจ็บปวดเกินกว่าจะมองย้อนกลับไป และเขาไม่ต้องการที่จะจำมัน ถังเหรินกล่าวว่าเจ้าควรจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเองสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างหรือสายฟ้าที่เป็นธาตุแน่นอนว่ามีพลังทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัวแต่ก็มีความคิดสร้างสรรค์อันทรงพลังเช่นกันเช่นเดียวกับการตีเหล็กของเราเมื่อเจ้าเข้าสู่ขั้นตอนสุดท้ายของการตีเหล็กขั้นเทพโลหะจะรับพลังแห่งสายฟ้า ภายใต้การพัฒนาของสายฟ้าโลหะจะมีการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพขั้นสุดท้ายโดยเปลี่ยนจากเหล็กธรรมดาเป็นเหล็กขั้นเทพ ช่างตีเหล็กอย่างพวกเราต้องทนต่อภัยพิบัติของสายฟ้าในขณะนั้นปล่อยให้ภัยพิบัติของสายฟ้าค่อยๆพัฒนาโลหะแทนที่จะถล่มเป็นชิ้นๆในคราวเดียวดังนั้นช่างฝีมือระดับเทพมีจำนวนน้อยมากและเป็นเรื่องยากที่จะตีขึ้นรูปเป็นเวลาหลายปีเพราะภัยพิบัติจากสายฟ้าจะทำให้พวกเขาบาดเจ็บ ภัยพิบัติจากสายฟ้าอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพในโลหะเนื่องจากเป็นพลังการหลอมโลหะที่ระดับพระเจ้าพลังแห่งสวรรค์และโลกในการเปลี่ยนแปลงธาตุวัฏจักรธรรมชาติดังนั้นเมื่อเราฝึกฝนสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างมันก็กำลังตีขึ้นรูปร่างกายของเราด้วยนี่คือการตีขึ้นรูปที่ครอบคลุมตั้งแต่พลังจิตไปจนถึงร่างกายพลังวิญญาณและพลังสายเลือดทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยมันดังนั้นสำหรับหลานเซนอยู่แล้วสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างไม่เพียงแต่เป็นพลังโจมตีเท่านั้นแต่ยังเป็นวิธีการฝึกฝนอีกด้วยเจ้าควรรู้สึกว่าภายใต้สถานการณ์ปกติความเร็วในการพัฒนาพลังวิญญาณของเจ้าช้ามาก นั่นเป็นเพราะพลังของสายเลือดของเจ้าแข็งแกร่งเกินไป และมันจะยังคงกลืนกินพลังวิญญาณของเจ้าต่อไปเพื่อเติมเต็มในระหว่างการฝึกฝนของเจ้าและสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างจะแนะนำธาตุที่ถูกบีบอัดเข้าสู่ร่างกายของเจ้าเพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองและทำให้เจ้าสามารถปรับตัวให้เข้ากับการดูดซับพลังงานธาตุเพื่อพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นด้วยความเร็วการฝึกฝนของเจ้าจะเร็วขึ้นแต่ทว่าในระหว่างการฝึกฝนอย่ากังวลกับกระบวนการและใช้สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างเพื่อสร้างร่างกายของเจ้าภายในขอบเขตที่ควบคุมได้ นี่คือวิธีการฝึกฝนการหลอมร่างกายการพิชิตและศิลปะแห่งการหลอมโลหะอันศักดิ์สิทธิ์ณจุดนี้ถังเหรินเย้มเขามองไปที่หลานเซียนหยูและพูดว่าเจ้าเข้าใจไหม จู่ๆหลานเซียนหยูก็เข้าใจและพยักหน้าเบาๆ ถังอูเหรินกล่าวว่าสถานการณ์ของเจ้าพิเศษดังนั้น ข้าจึงคิดว่าวิธีฝึกฝนแบบใดที่เหมาะกับเจ้าที่สุดและสามารถช่วยให้เจ้าเติบโตได้อย่างมั่นคงและรวดเร็ว ในที่สุดข้าก็คิดถึงวิธีนี้ เดิมทีข้าอยากจะทำมัน ก่อนที่จะตีเหล็ก ข้าได้ช่วยเจ้าฝึกฝนสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้าง แต่ไม่คิดว่าเจ้าจะสามารถทำได้ด้วยตัวเอง ผ่านพายุธาตุ สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้าง ไม่ใช่แค่สายฟ้าธรรมดาเท่านั้น ในอนาคตเมื่อเจ้าสามารถควบคุมมันได้ดี เจ้าก็ยังสามารถติดมันไว้กับอาวุธใดๆก็ได้ นี่เป็นวิธีการต่อสู้ระดับเทพที่มีพลังทั้งการสร้างและการทำลายล้าง มันจะพัฒนาสองครั้งในอนาคตหากเจ้าทำได้สำเร็จ การปรากฏตัวของเทพเจ้ามังกรจะไม่ใช่ความฝัน วิวัฒนาการสองครั้ง หมายถึงอะไร ปราณเซนโยเริ่มเข้าใจบางสิ่งบางอย่างและถาม ถังเหรินกล่าวว่าเมื่อเจ้าเชี่ยวชาญธาตุมืดและองค์ประกอบพื้นฐานทั้งสี่พัฒนาเป็นองค์ประกอบพื้นฐานทั้งเจ็ดก็จะมีการวิวัฒนาการ เจ้าจะต้องฝึกฝนสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้างอีกครั้ง เมื่อเจ้าฝึกฝนอีกครั้ง ข้าจะต้องอยู่เคียงข้างเจ้า มั่นใจในความปลอดภัยของเจ้า ผ่านเขตแดนเวลาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเจ้าไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ทะลุผ่านวงแหวนทั้งเก้าในอนาคต ขึ้นอยู่กับธาตุพื้นฐานเจ็ดประการ บวกกับการสร้างและการทำลายล้าง หลังจากธาตุทั้งเก้าเสร็จสมบูรณ์ เจ้าสามารถบุกทะลวงไปสู่การเป็นเทพเจ้ามังกร และมันจะอยู่ห่างออกไปแค่หนึ่งก้าว ในเวลานั้น สายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้าง ก็จะเผชิญกับความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อเจ้าทะลุทะลวงผ่านคอขวด เจ้าจะมีโอกาสครอบครองพลังของราชาเทพเจ้าแห่งการทำลายล้างอย่างแท้จริง แต่ขั้นตอนนั้นก็ยากที่สุด เพราะในเวลานั้น ใครก็ตามและข้าก็ไม่สามารถช่วยเจ้าได้ เจ้าทำได้เพียงพึ่งพาความแข็งแกร่งของเจ้าเองเท่านั้น
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ